พ้น เป็นแปพึงยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา ธัมมังนามัสสา มิ